แล้วดูดิ
อืม
ดูใบข้างบนเนี่ยมันเป็น
โอ้โหตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะเนี่ย
พอเปียกอย่างนี้แหละยางมันเปียก
ยางเปียกอย่างนี้แหละ
ขณะนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมง
ถ้ายาง ต้นแห้งอะยางต้นแห้งเนี่ยยังไงมันไหล
ต้นแห้งไหลดี
ของวันที่วันนี้ที่เท่าไหร่
หมดอะครับ
อันนี้ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่พฤษภาคม เวลาสิบเอ็ดโมงนะคะตอนนี้โอ้โหจากอันนี้ยางยางหน้าตายอันนี้ไม่ไหลกี่ปี
<laughs> เอาไปลงบันทึกไหม น่าเกลียดมาก
ไหลน่าเกลียดมาก
โอ้โห นี่โอ้โหได้ดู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 สภาพลำต้นนะคะอันนี้ดูสภาพลำต้น ซึ่งเรามองอย่างนี้เนาะเป็นผิวของคกเงี้ยเราก็คิดว่ามันไม่ไหลเนาะ
ใช่ครับอย่างนี้หมดสิทธิ์แล้ว
อย่างเงี้ยเนาะ
ผมก็ทำใจแล้วอย่างนี้
เนี่ยอันเนี้ยอย่างเงี้ย แต่บังเอิญ
ขอให้ดีมีเยอะเยอะไหม
แต่แต่บังเอิญว่าไม่บังเอิญนะคะ กล้ารอปุ๋ยดอกคูณก่อนอันนี้ใส่ไปกี่วัน
ห้าวัน
เท่ากันครับเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ใส่ไปเจ็ดวัน
แต่แต่จนถึงจนจนถึงวันนี้ก็คือประมาณครึ่งเดือนสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
โอ้โหถ้าเกิดสิบห้าวันสภาพที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วน้ำยางไหลแบบนี้เราถือว่า
แต่ได้กินผลตลอด
ได้กินผลอยู่
เนี่ย
ครับ
โอ้โห ใช้ได้เลยนะคะเนี่ย
แปลกใจตัวนั้นนะ
อือหือ
นั่นนะครับที่ไม่ออก
ต้องอัดต้องอัด
แล้วสีและสีน้ำยางดีด้วยนะคะเนี่ยใช้ได้เลยท่าน
ถ้าอย่างนี้อัดปุ๋ยไว้อีกหน่อยนี่คือสภาพต้นมันก็จะฟื้น
อ่า
ครับ
อ่าเห็นไหมนี่เห็นไหม
คือคือเราต้องเข้าหน่อยเพราะว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวเพราะยางหน้าตายเปลือกหนาปกติ
เห็นไหม อันนี้อันนี้คุณเกียงดูนะคะว่า
ก็ลม
มันไหลคุณเกียงดูนะว่ามันไหลเห็นไหม
มันไหลลงเนาะ
ไม่ไม่เราเปิดเปิดนั่นไป เปิดหน้าหน้าหน้า
เนี่ยดูดู
ที่ต้น
หน้า
อ๋
เปียก
คว่ำไง
อันนี้
ต้องเปิด
อ
คือ
หน้าฝั่งเนี้ยได้
ครับ
เปิดฝั่งเนี้ย
อันนี้จากที่เราจากมันไม่เคยไหลนะ
เปิดเนี้ย
แล้วดูสภาพ
อันนี้จากไม่ไหลใช่ไหม
อ่าเนี่ยดู
ก็เปียกเพียงอะไรปี
นาเปียก
โอ้โห นี่เห็นไหมถ้ายางเนี่ยถ้าเกิดมันดีเนี่ยนะมันจะต้องไหลแบบเนี่ยเนี่ยไหลแบบโอ้โห เนี่ย
แต่ยังไม่แล่นนะครับ
อืมเนี่ยเนี่ย
ไหลแบบเป็นน้ำเลยได้ไหม
นี่เห็นไหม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 
ไหลเป็นสายอย่างนี้
นี่ยังไหลอย่างเงี้ยเห็น
อ่าอย่างเงี้ยไหลโอเคครับ
อันนี้คือ
โอ้โหมันต้องมาอย่างนี้
นี่ไม่ต้องมาอย่างนี้ อ่าเพราะนี้มันคือยางปกติใช่ปะแต่ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
ครับ ครับ
เนี่ยเนี่ย
อยู่ในเที่ยโม
ใส่เหมือนต้นที่หน้าตาย
ถ้ายางให้ดีเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้สีอย่างนี้
เปล่า วาด
និយាយ បាន
อ๋อใช้หวาน
วาดรอบนะ
อ๋อใช้วาน
ยังน้อยอยู่อ่าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็
គេ អ្នកប៉ុណ្ណេះ
อืม
อืมโอ้
ហើយ
เพิ่ม
ใช้ได้เนี่ย
วาดอย่างนี้ครับ
เร่งๆ
คือคือคือมันไหลมาแบบ
แต่ผมวาดคู่เนี่ยวาดทางนี้วาดทางนี้แล้วก็วาดทางนี้ครับ
ស្អញ មែន
อ๋อนั่นแหละ
ไม่ใช่ไหลแบบโอ้อะไรก็ไม่รู้อันนี้
ไหลแบบเป็นน้ำไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
เจ้าของสวนนะคะคุณเกรียงกมลเนี่ยอยู่ที่บ่อทองเนี่ยเดี๋ยวหาว่าโกหกอันเนี้ยอันนี้ยาปกตินะคะกินแล้วเป็นไง
กินแล้วก็เปลือกนิ่ม
เออปวดนิ่ม
ในคอนกรีตว่าไง
เอออย่างเงี้ยแจ๋วเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นิ่มไหม
ถ้า
ใช้ได้เลยเนี่ย
มันนิ่มแบบเหมือนเราถ่ายเนี่ยอะไรใบไม้ใบไม้แต่มันนิ่มแต่มันชอบเน่าครับ
อ๋อ
ใบไม้มันนิ่ม
อ๋อไอ้ไอ้อันนั้นนิ่มแล้วเน่า
โอ้โหดูสิเนี่ย ยางยาง
อันนี้จากเมื่อก่อนไม่ออกนะ
ยางหน้าตายออกดีกว่ายางปกติอีกอะคิดดู
อ่า จริงว่าครับ
อย่างเงี้ยเราเนี้ยเราจะเห็นว่าตาน้ำเลี้ยงของเขาเต็มต้นเลยเห็นปะ
อืม
เออเราจะเห็นว่าตา
วันแรกเป็นงี้ปะ
เนี่ย
อ่า
เนี่ย
เออกระทอดกันรู้เอง
ไหน
เปล่า สาวสาว
เนี่ย ลุ้นลุ้นลุ้นใช่
ไป
โอ้ใช้ได้เลยนะเนี่ย
กรีดต้องให้ได้อย่างนี้
อันนี้ใส่กี่วันอันนี้ใส่กี่วัน
ห้าวันครับ
ใส่ห้าวัน
แต่จนถึงวันนี้ก็ประมาณสิบกว่าวันแล้ว
โอ้โห จากที่ไม่เคยออกเลยนะแดงแดงเลยนะ
ครับ
โอ้ย
เทียบกับยางหน้า
แม่
ก็
ปกติคนละเรื่องเลย
ไอ้น้อง อันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยเทวดาแต่ก็ไม่รู้ปุ๋ยอะไรก็ไม่รู้ใส่ห้าวันหยุดใส่หน้า
นี่ไหม
เปลือกนิ่มดี
นิ่มปะ
เอ๊ะเห็นเขาบอกว่าส่วนเกินเนี่ยเขาจะต้องแบ่งกับเจ้าของปุ๋ยคนละครึ่งนะเห็นได้ยินว่างั้นนะ
ว่าอยู่